ได้รับคำขอโทษแล้วปมถูกยกเลิก เจ็ดพัน ออเดอร์ทำทัวร์ลง ยิวเจนนี่ ล่าสุดยิวฉัตรมงคลออกมาเผยเจ้าของแบรนด์ขอโทษแล้วปมทำคลิปถูกยกเลิก เจ็ดพัน ออเดอร์ยอมรับไม่จริง สืบเนื่องจากกรณีที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้เจ้าของแบรนด์รายหนึ่งทำคลิปเล่าว่าสินค้าที่ขายในไลฟ์ของเจนนี่รัชนกได้ถูกยกเลิกออเดอร์รัวๆทุกหนึ่งนาทีรวมกว่า เจ็ดพัน ออเดอร์นั้น แต่ต่อมาเธอก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ความผิดของเจนนี่ และมองว่าเป็นความเสี่ยงที่เจ้าของแบรนด์ต้องแบกรับเอง แต่กระแสดราม่าก็ยังแรงไม่หยุด จนทำเอาเจนนี่และยิวฉัตรมงคลสามีถูกทัวร์ลงเต็มๆ งานนี้ด้านยิวฉัตรมงคลจึงออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเรื่องการยกเลิกออเดอร์ว่าการยกเลิกออเดอร์เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแพลตฟอร์มเป็นคนกำหนดไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา ก่อนจะบอกอีกว่าคิดดีๆ ว่ากำลังทำคอนเทนต์เรียก engage หรือเรียกหมายศาล ต่อมาล่าสุดยิวฉัตรมงคลก็อัปเดตอีกว่า เจ้าของแบรนด์คนดังกล่าวได้เดินทางมาขอโทษถึงที่บ้านระบุว่า วันนี้พี่ฟ้าใสที่ทำคลิปโดนยกเลิกออเดอร์ เจ็ดพัน ออเดอร์ มาขอโทษถึงบ้าน บอกว่าไม่จริง ไม่ได้ตั้งใจ และไม่คิดว่าคนจะเข้าใจผิด พยายามทำคลิปอธิบายแล้วแต่สื่อไม่เล่น